ถวายหลวงปู่ไม่ได้นะคะ
ถวายลุง
ก็เลยถวายลุงสุทนแทนนะ ได้อะไร
<laughs>
ลุงบอกได้อะไรเลขอะไร095
ค่ะ
สีแดงเลยนะคะ
สีแดงแป๊ดเลยนะคะ
095นะคะ
อนุก็เลย 0290 อนุตุ้ย
ไหน
อันเล็กนะ
อันนี้ก็ 290เหมือนกันนะคะ
อ๋อ290นะคะนนก็
แมลีเสียงทายได้
90 นะคะ
90 ค่ะนี่ตรงกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนคะวันนี้
อ๋อจะไปกระท่อมสูงค่ะหลวงปู่สวงบ้านจบกนะคะ
ไปทำไมคะ
ไปไหว้ค่ะ
ทำไมต้องไปไหว้คะ
พอดี งวดวันที่16เมษายนนะคะ พวกเราไปก็ไปเสี่ยงทายได้58
ผล
ท้าย2ตัวนะคะ58เต็มๆเลย
สวัสดีก็เลย
เอาของไปถวายนะคะขออีก
มาถึงแล้วนะคะกระท่อมสูงหลวงปู่สวงบ้านจบก กองฟืนและควันไฟเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของหลวงปู่สวงมีคน คาดว่าท่าน มีอภิญญากสิณไฟนะคะ นี่คือ จอมปลวกใต้กระท่อมนี่ก็คือดิน
ข้างล่างกระท่อมนะคะ
จาก จอมปลวกนะคะ เราจะ
เขามาบูชาไปค่ะ
สร้างเป็นมวลสารในการ
เอาไปทำเป็นมวลสาร
ทำ พระเครื่องนะคะ เป็นดินศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรถวายบ้างคะวันนี้
อ๋อ วันนี้ก็ มีดอกไม้ธูปเทียนค่ะ แล้วก็มีไก่หนึ่งคู่ ค่ะ แล้วก็มี เอ็มร้อยหนึ่งคู่น้ำส้มน้ำแดงค่ะ
ถวายหลวงปู่ไม่ได้นะคะ
ถวายลุง
ก็เลยถวายลุงสุทนแทนนะ ได้อะไร
<laughs>
ลุงบอกได้อะไรเลขอะไร095
ค่ะ
สีแดงเลยนะคะ
สีแดงแป๊ดเลยนะคะ
095นะคะ
อนุก็เลย 0290 อนุตุ้ย
ไหน
อันเล็กนะ
อันนี้ก็ 290เหมือนกันนะคะ
อ๋อ290นะคะนนก็
แมลีเสียงทายได้
90 นะคะ
90 ค่ะนี่ตรงกันนะคะ เอา
อันนี้ลุงสุทนนะ
เมื่อได้เต้ากับขี้มัวอันนี้ก็อ้อยขี้เต้าล่าแหลงบาน58เลย
เดี๋ยวนี่ ลูกเอาออยลุงเบิกออยให้หน่อยไหมนะ
บอกอ้อยตอนนี้290เหมือนกันนะคะ
90
ทางโน้น 90ทางนี้ 290
290 แล้วก็ 295
095ค่ะ
095โอ้เล
095 590 เหมือนกันนะนี่
ขวนเวียนอยู่ตรงนี้เอง
290 095
จ้า ก็ตัวเลขเล็กก็290ตัวใหญ่ก็แดงก็
095
095
ค่ะก็เลขก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้นะคะ
วนเวียนวนเวียน
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ค่ะ
จ้าข้างหน้าข้างหลังกันค่ะ
ถ้าหลวงปู่เมตตาเราเราก็จะได้โชคใหญ่ๆนะงวดนี้
จะมาอีกไม่ ไม่เอาใส่เล็กแล้วค่ะ
วันที่ 2 พฤษภาค
วันที่2
ม 2565 นะคะ
เจงที่ซ่อง ไอ้นะ
เนกเหรอได้เก๋อลูกเอาเมียนชีวิตแล้ว นี่คนคืน
กีตาหมูทัดเล่าหมูที่บิทารุปั้นกีตา
โอ
ไอ้เนาะเทศ
้ อันนี้ยม
สุโต
ไอ้ที่ยมไรมัวหลุง
โอ้พงในอุมนเน่งยุ่ยกี่ไว้เยียงเทิงสรองนะ
อ๋อโอ้เจียงกี่เจ็ดเธอหนึ่งสรอก
สุโต มันก็เธอรูปปั้นทมหน่อยเวท เธอเต้รู
โอ
ปพระอุด้รพระสังกจาย
จ้า
พระเสรียตารุปไดโตนะ บุญองเธอทุกนู่
โอ้
นเธอเต้เต้นู่นบุญองเธอทุกนู่น
แต่
นะ
สรอกหนาโน่สรอก
น้องสรองเองมันนู่นมูไปสรใส่ไพรเรียกเรื่องมูโบนะ
โอ
โอ้น้องเวทนะ
้
ไอ้เธอรูปปั้นเราก็เธอ นอนเนนนะ วันโนปีชนำปีภาษาใบภาษากิซับ สับมันยัวคนเนาะคนบางคนนะคน
อืม
<coughs> บางคนโอนนะ
จ้า
เธอรูปปั้นนู่นเมื่อเมื่อนู่นเล่า
โอ
เธอทุกบนอ่องนู่น
้
พอเวียตรงมือได้ไหม
บ่สั่ง
พอเวียกมือปากปรับเองทา
ก็ไม่คิดก็เอาสิ่งโน่ไม่คิด
โอ้
มันก็จึงเฟกจึงไอ้อาทิตย์พันมาท้าย
โอ้ชมอเอ แต่ เอแม่ก็ไม่ชมอเอ
แม่ก็แม่นะใช่ไหม
ฮัท
โอ้ชมอฮัท
ใหญ่ฮัท
ใหญ่ฮัท
ภาษาที่ มอมยุด
โอ้
แต่เว้ยเจ้าเธอย่อมเลยจ้ะเธอ
จ้า
เนาะ เธอทุกวันมูลอ่องงามโมสั่ง
ปั้นคนกี้เลยค่ะ
ปันคนกี่
จิปั้นคนเองเลยอ่ะ
ปันเอง
โอ้นี่ยมได้แปลกยมมัวกวนยมลองชุบเลยยมแบบ โอ้ก็ได้เจ๊ พอตั้งคุยกราบกวนโตเคยนี่คือนี่ถือในแจง
ปริกเนี่ย
นี่ก็ปลิกเนกได้จุงขนมอย่างนั้นโจ อ๋อลุงน่ะ
อ๋อเมื่อวานกบนามา
941เวีย กบนามาเวียอ้อยบาน914สลับเนี่ย
914ลุงได้
941
941
สลับกัน
941
สลับเนี่ย
โอ
กลับ้เต้ากลับมัวเนาะ
จ้า
เนาะเจ้าอ้อยบานนี่
วนเวียนตรงนี้แหละ
วนเวียนวนเวียน
นะ มีแต่9นะช่วงน่าจะมี9
เอาไปเก้าเจงปีเลย
จ้า อันนี้ก็095เนาะ
095
จ้านอกก็
290
จ้า
เราสุขสบายคนเจ้าเด้อเราสุขตาคนเจ้า ที่จริงต้องสุขไอ้ดงดังมันคือเมื่อบ้านตะมันตะตั้ง ไอ้เมียนโชคเมียนเรียบโชคลอตเตอรี่วันหนึ่งเด้อเอาเด้อ
สาธ
คือคนเขาบุปักรักษา ไปรู้จำเปียกครบๆนี่ให้เจียลา
จ้า
จ้า
ยอมหน้าก็ไอ้โตเล็กแน่แล้ว
จ้
ตร
มันความสุขความเจริญ
าโอ้ยเจ้าฟังเฮียให้
โอ้ยลุงตรลาแม่กำลังใจ
จ้ามีกำลังใจมาคุย
ตรฟังแค่เนี้ย
ลูกห้องเนี่ยเตร
มีสุข
จ้า
ความยินดีเด้อสาธุสาธุ
ตรรางวัลทมมันโมเธอยังกับแม่ทาเนาะโมเธอ
บ้านมอ จ้าลุยใหญ่ก็สดับตัวก็ แค่ความคิดเนาะจังบ้าน
จ้า โอ้ยละอ่อเนาะ
โอ้ยละอ้อ พอแต่บ้านมือฉันลักลางเจ๊ก็เจ๊เธอไอ้บ้านเนาะมัดบัดเนาะติ้งแต่เครื่องมาอ้อยเอาเสวยก็
โชคดี
วันนี้ดีใจค่ะ
จ้ะ วันนี้โชคดี
โชคดี
โชคดี
ได้เจอป้าด้วย
วันนี้โชคดีได้เจอ
ทั้งลุงสุทนและก็คุณป้าเสวยนะคะ
ลูกอ้อยลุงอันนี้อ้อยป้า
โย
อุ้ย
โอ้
บันเอา
เตราเฮ้ยเตราเฮ้ย
เอา เอ
ค่ะ
อสาธุสาธุ
จ้า
สาธุสาธุเจริญสนุกสบายไปความลงเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญจุดเบียดบันเบียดจุดง่ายบันเบียดได้จัดปรารถนาคุณองค์จากไกลจุยสากลาแกลงคุณเจ้าเด้อแล้วเอานี่อ้อยเจ้าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งล้านเอา
จ้า เจมัว อ้อยจรันก็มัวอ้อยเต็กก็มัวมันอ้อยก็มัว จ้า สาธุ
อ้อยคนเจ้าบ้านมาเธอสนิทกระตัวมครบตุกแล้วเอาเอ้ยช่วยคนช่วยเจ้าละนี่คนเจ้าหัว
จ้า
គេត្រូវគេបានមកស្មាល្អហើយល្អឲ្យល្អចាស់ខ្លៃជួយជីទៀតល្អជួយលោកគ្រូទៀតនេះ ឲ្យបាន មានធំមត់ ប្រាថ្នាเด้อល្អ
โอยบ้านเจริญ โอยบ้านเจริญสันลัก
สาธุสาธุឲ្យបានច្រើនច្រើនស្នេហ៍កុំ ឲ្យเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีขอให้เงินทองไหลมาเทมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีให้คุณครูกดเศรษฐีมหาเศรษฐีទាំង
จ้า
สาธ
ពីរនាក់เด้อ ល្អអើយជួយគុណជួយចៅសាធុ សាធុសាធុឲ្យជា
ุ
แจ้อวยพรนะ
ល្អ ស្នុកសុខសប្បាយ
โอ้
อวยพรสรูแล้วนี่ฮะ
นักปราชญ์นะนี่นักปราชญ์จริงๆนะเนี่ยโอ้อวยพรบันหล่อท่านนี่
คุณครูมีความร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญจุดเบียดบันเบียดจุดง่ายบันเบียดได้จัดพัฒนาតតនាក៏ឲ្យគេស្រឡាញ់ទៅដេកកូនដេកចៅដេកបងដេកប្អូនឲ្យចៅណៃគេស្រឡាញ់เด้อទៅគុណល្អម្ចាស់ខ្លាយជួយកូនជួយចៅเด้อឲ្យជាល្អកុំឲ្យមានព្រោះអីរោគភ័យខៃเจ็บក្នុងខ្លួនក្នុងប្រាណក៏ឲ្យហាក់ហាយទៅថ្ងៃនេះតទៅឲ្យគុណល្អម្ចាស់ខ្លាយជួយផ្លុំជួយព្រោះឲ្យកូនឲ្យចៅទាំងពីរនាក់ដែរเด้อល្អឲ្យជាល្អស្នុកសុខសប្បាយក៏ឲ្យលោកគ្រូอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีขอเงินทองไหลมาเทมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มี ឲ្យលោកគ្រូគាត់សេដ្ឋីថៃមហាសេដ្ឋីเด้อ ល្អអើយ ជួយកូនជួយចៅ សាធុ សាធុ ជាល្អ ស្នុកសុខសប្បាយ ល្អ ឲ្យសុំគ្រោះឲ្យកូនឲ្យចៅឡា ល្អ ឲ្យโชคឲ្យលាភ ឲ្យបាត់ឈឺចង្គង់ប៉ុណ្ណេះហើយ ឲ្យជាល្អ ឲ្យគុណល្អម្ចាស់ថ្លៃជួយកូនជួយចៅ ឲ្យគុណល្អម្ចាស់ថ្លៃភ្នែកភ្លឺល្អ ឲ្យកូនមើលកូនមើលចៅ អាណាមើលជា អាណាមើលមិនជា ក៏ឲ្យគុណល្អម្ចាស់ថ្លៃមើលយួរเด้อ ល្អ ឲ្យជួយកូនជួយចៅ ឲ្យមានโชคមានអើន ឲ្យหลั่งไหลมาเทมา กินไม่ไหวใช้ไม่หมดเด้อ ល្អเด้อ ជួយកូនជួយចៅ សាធុ សាធុ ឲ្យខ្លួន
เป็นพรที่ประเสริฐ
สาธุ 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 จ้า
แกอวยพรนะ
จ้า
ไหว้หลวงปู่ ขอให้หลวงปู่